เรียบร้อย
อะไรวะ
เห็นไหมมันหลับเลย ครับผมสวัสดีครับสวัสดีนะนะนักตกปลาแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็วันนี้นะครับพามาออกหมายตกปลา หน้าดินกันนะครับมาตกปลาสวายนะครับก็วันนี้มาซ้ำหมายเดิมนะครับหมาย เมื่อวานนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ ว่าวันนี้เราจะมีแต้มมีผลงานหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวมาดูสมาชิกกันนะครับ ครับผมนี่นะครับก็เป็นสภาพหมายที่เราตกกันนะครับผมตรงนี้ลงเบ็ดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่สมาชิกนะครับผมวันนี้ก็มาเนี่ยครับผม บอสใหญ่นะครับผมลุงตินะครับผมนี่วันนี้เขา มีเก้าองเก้าอี้ วี ไอ พี มาเตรียมความพร้อมสบายเลยนะครับ แล้วก็มุมนู้นนะครับก็ มีปอนนะครับกับโชคนะมา สมทบอีก สองคนอยู่ทางมุมทางด้านนู้นนะครับจอมโหดนะครับจอมโหดอยู่นู่นครับผมฝั่งนู้น
ไม่ไม่เข้ากลุ่มเลย
จอมโหดอยู่ฝั่งนู้นนะครับเขาเมื่อวานเขาดังนะครับแล้ววันนี้เขาแยกวงไม่ไม่รวมกลุ่มกับใครนะครับผมอยู่ฝั่งทางด้านนู้นนะครับแต่วันนี้ก็สภาพอากาศลมพัดแรงนะครับ อ่าลมพัดแรงเลยแล้วก็เหมือนจะมีเมฆฝนนะครับครึ้มๆปลาก็ ขึ้นน้ำไม่ค่อยดีเหมือนเมื่อวานนะเมื่อวานมันแดดมันออกนะครับแล้วก็ลมไม่ค่อยมี ก็โอเคครับเดี๋ยวมาลองลุ้นติดตามรับชมกันนะครับผมว่าจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนนะครับโอเคครับผมไปลุ้นกันครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ มา
อ้าว ยังไงล่ะ
ยังอยู่นะอยู่ป่ะ อยู่อยู่ป่ะหลุด อยู่อยู่อยู่
ก็ดึงมาดิ เออ มันติดป่าไงล่ะ น่ะเออดึงมาดิดึงมาเลยเดี๋ยวมันก็ออกมาเอง
โอ้ยเอ้ยเหมือนมีไซส์ว่ะเหมือนเหมือนมีไซส์เหมือนมีไซส์
มึงไม่ต้องกลัว
ไอ้โชคมาสวิงไม่ได้ไป
สายมึงเล็กหรือเปล่าล่ะ
สายยี่ห้า
โอ้จุ้ย ยี่ป่าสาย
เหมือนใหญ่นะเหมือนมีไซส์นะ
อืมดึงมา
มีไซส์ป่ะเห็นดูดิ
โอ้โหสายยี่ห้าเองโอ้
โอ้ไซส์ไซส์เดียวกันเนี่ย
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเออมานี่
สามโล
มึงถอยหลังมาดิปอนอย่าไปเข้าไปดิถอยหลังมา มึงเข้าไปเดี๋ยวก็
มาแล้วโอเค
มึงปล่อยโชคมันนั่น
เฮ้ยไซส์ดีว่ะ
ถอยหลังมา
ไซส์ดีอยู่นะ
เออถอยหลังมาดิ
อืม
ถอนหัวเลย
ช้อนหัวเลย เรียบร้อย โอเค เท่าผมเมื่อวานเนี่ยสาม
กว่า
อืมสามกว่าตัวนี้จะมีสามสามสองสามสามมาเกือบสามครึ่งนะครับ นี่ครับผม มาแล้วนะครับหนึ่งแต้มนะครับผมไม่น่าชวนเขามาเลยนะครับนี่ <laughs> ปังปอน
คนบอกหมายใช่ไหม
fishing นะครับผมคนชี้หมายนะวันนี้เขากะจะมาฆ่ากันให้ตายไปข้างหนึ่งมากะสมโชคนะครับผ่านปลาบ้านข่อยนะครับ <laughs> โอเคนะครับผมโอ้ไซส์ดีนะสามสามปลายๆด้วยตัวเนี้ย โอเคครับผม
อ้วนนะ ไม่อ้วน
ปอนโดนอีกแล้วนะครับ โอ้โห แน่นอน
โชคสองตักไปมาดิ
แน่นอน เฮ้ยจากปลาหน่อย
โหตัวเล็กไอ้ที่อ่ะ โอ้โห ก็เดี๋ยว
โอเคแต้มสองพุงพุยเลย สองโล
โล หน่อยหน่อย
ได้อยู่สองโล แต้มที่สองนะครับ โอเคสวยๆนี่ โอเคครับผมนะครับตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาเที่ยงยี่สิบนาทีนะครับก็ นาเกียรตินะครับได้อยู่ฝั่งนู้นนาเกียรติอยู่ฝั่งนู้นนะครับได้ไปอีกหนึ่งแต้มนะครับผมก็ไซส์ประมาณสองโลนะครับแต่ก็กว่าจะเอาขึ้นได้นะเพราะว่า มันมาติดไอ้ พุ่มไม้กิ่งไม้ข้างหน้านะครับ อยู่พักหนึ่งเดี๋ยวต้องลงเอาตะขอไปสับ นะครับผม ก็ตอนนี้นะครับนักเกียรติอยู่ฝั่งนู้นได้ไปสองตัวแล้วนะครับ แล้วก็ฝั่งผมเนี่ยก็ตรงนี้ครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงกอไผ่เนี่ย ปอนนะครับได้ไปสองแต้มแล้ว <laughs> ก็ตอนนี้ผมกับลุงติยัง ไม่มีผลงานเลยนะครับลงจุดเดิมนะจุดเมื่อวานตรงนี้เนี่ยครับเมื่อวานตรงนี้กินสิบกว่าครั้งนะครับได้ไปสี่ตัวนะครับ แต่วันนี้ เงียบกิ๊บ นะครับไม่มีสักตัวเลยนะครับผม จะย้ายก็ไม่มีที่ลงแล้วนะครับเพราะว่าข้างๆมันก็เป็นป่าหมดแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวลองมาลุ้นกันนะครับว่า เราจะได้แต้มกันหรือเปล่าสองคนกับลุงตินะครับหรือเราอาจจะโดนโทฟี่ใหญ่ๆปิดท้าย ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับโอเคครับไป ลุ้นกันยาวๆครับผม ไปครับโดนอีกแล้วครับ ตัวที่สามแล้วนะครับ
หลับอยู่ได้ยินเสียงหลับไปตื่นมา
กำลังหลับอยู่ <laughs> นี่ปอนกำลังหลับอยู่ครับบนนี้เลยเนี่ยบนกระท่อม <laughs> ปลาลากไปตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้เลยตื่นมาอีกทีบอกได้ยินเสียงปลาลากไปฝั่งนู้นจะลอกจะหมดสายแล้ว
อะไรของมึง
ผมนอนหลับอยู่
เออ อะไรของมึงวะ
สอง
อืม อยู่ โล สองโลนะ อืม สองโล
อะไรวะ
เห็นไหมมันหลับเลย <laughs> ปลากิน
เออ
อุ้ยโอ้โห
โอ้ย
หลุด
ดูไปเลย
โอ้ยหลุดยังไงวะหลุดหรือขาด
ดูไปแล้ว
ไม่ใช่เบ็ดมันง้างเปล่า
ไม่ง้าง มันน่าจะกินนานแล้วแหละ
เออเสียดายครับ หลุด ครับผมนี่คือสภาพบรรยากาศหมายของเรานะครับ
อ้าวไอ้โชคมึงกลายเป็นงูเหลือมไปแล้วเหรอ
นี่เฮ้ยมีเป็น เพิงกระต๊อบอย่างดีเลยครับผมนะครับ นี่ครับ สวยงามมากครับผมหมาย ครับผมนะนะครับก็ตอนนี้นะครับเป็นเวลาบ่ายสองโมงครึ่งนะครับ ก็ ในจุดที่ผมตกอยู่ตรงนี้นะครับมาซ้ำหมายเดิมนะครับก็ วันนี้ปลาไม่ไม่เข้าเหยื่อเลย นะครับ ไม่มี ตอดไม่มีอะไรเลยนะครับแต่ปลานะมีตัวขึ้นอยู่นะครับแต่ว่าปลาไม่เข้ามากินเหยื่อเลยนะครับตีตรงนี้ไป หกคันนะครับผม เนี่ยครับอยู่กับลุงติเนี่ยครับผมก็ นั่งเฝ้ากันอยู่นะครับ แต่วันนี้ปลาไปเข้าอยู่ตรงของปอนนะข้างหลังนะครับตรงกอไผ่เนี่ย ปลาเข้าสามที นะครับ ได้ตัวสองตัวหลุดไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ของนักเกียรติอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ปลาดึงสองทีก็วัดได้สองตัวนะครับ แต่หน้าเดิมเนี่ยที่มันตีเมื่อวานเนี่ยตรงเนี้ย นะครับ ไม่เอาเลยนะครับ ไม่กินเลย เงียบกิ๊บเลยนะครับ อืมมันน่าจะเข็ดนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็โห เมื่อวานนี้กินสะบั้นหันแหลกเลยนะครับ แต่วันนี้เงียบไปเลยนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็แดดก็ แดดดีอยู่เลยนะครับผมแดดดีลมก็ดีเหมาะแก่การผูกเปนอนมากแต่ไม่มีที่ผูกเป ไม่มีต้นไม้ผูกเปแล้วนี้ผมก็ได้อุปกรณ์อะไรมาด้วยนะครับมีแต่ลุงตีเอาเก้าอี้ไฮโซมานะครับผมก็นั่งชิวๆไป โอเคครับผมก็เดี๋ยวมา ลุ้นกันอีกสักสองชั่วโมงนะครับผมว่าวันนี้จะมีผลงานหรือเปล่านะครับผม ก็มันไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลยนะครับแปลกนะครับวันนี้ แต่ปลาขึ้นน้ำอยู่นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ
ๆ